สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดบางกระเจ็ดนะครับ นี่ครับบรรยากาศ สวยงามร่มรื่นมากเลย นี่ครับ บรรยากาศโคตรดี นี่ครับ แล้วจะมีซุ้มตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็มีที่นั่งด้วย นี่ครับ คุณจะเห็นตรงซอกเลยนะครับ นี่ครับ มีเรือด้วย นี่นะครับ นี่ครับ มีของขายเยอะแยะมากเลย นี่ครับ นี่เป็นเรือนะครับ ฝั่งตรงข้ามเรือนะตัวนี้ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศตรงถนนตรงนี้ครับ นี่ครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ท้ายคลิป มาอีกแล้ว วัดบางกระเจ็ด อี พี สองครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นที่เลี้ยงปลานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ